เริ่มใหม่ก็เลยนะครับ เมื่อกี้ว่าจะขึ้นสู่ระดับที่หนึ่งยังขึ้นไม่ได้เพราะ ตัวสีแดงมันกินไม่ค่อยดีนะครับต้องสีนี้นะครับถึงจะกินดีนะครับ ก็กดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ น้องๆนะครับเพื่อนๆน้องๆนะครับ ครับ มาดูแล้วนะครับดูกันนะครับตอนนี้นะครับ ว่าจะขึ้นสู่ได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้800,000 กว่านะครับการจะขึ้นแท่นได้อันดับที่หนึ่งตอนนี้อยู่ที่800,000นะครับ ผมก็เพิ่งได้10,000เดียวเองนะครับเป็นคะแนนที่ดีมากเลยนะครับตายนะครับหนึ่งครับ นี่นะครับตายหนึ่งนะครับ ปึ๊บนะครับ ครับ ครับปึ๊บครับ